เอาล่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะอ่ะวันนี้นะครับเราอยู่ในวิดีโอเล่นตัวละครอินชิกินะครับคือตัวละครของพี่ยักษ์ใหญ่ของเรานั่นเองนะก็คือว่าเป็นฉายาพี่ยักษ์ใหญ่ประจำเกมไปเลยเนาะตัวนี้นะครับอ่ามันก็คือตัวนี้นะฮะอินชิกิในภาคโบรุโตะเนาะก็เป็นคู่หูกับโมโมชิกินะครับก็ตัวนี้เนี่ยมันมาใน Valor Pass ซีซั่นที่แล้วนะแล้วก็อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำตัวละครนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำเนาะก็อยากเอาไปเล่นด้วยอยากฝึกด้วยนะครับแต่ว่าก็พอรู้ skill แล้วแหละว่ามันเป็น skill ประมาณไหนนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็ไม่ค่อยได้ ฝึกจนชำนาญเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองพาทุกคนเนี่ยไปเล่นตัวละครนี้ดูนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะผมจะเข้าไปที่โหมดธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวขอจัดทีมก่อนนะจัดทีมเนี่ยผมอยากจะขอเป็นแบบนี้นะ ตัวสุดท้ายอยากเอาเป็นชิซุยไว้นะครับอ่าตัวแบบนี้แล้วก็แบบนี้จริงๆผมเอาเป็นอย่างนี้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 ได้ปะแล้วก็อย่างนี้อ๋อเนาะอ่าคิดว่าน่าจะได้อยู่นะก็ล้างแล้วก็หรือว่าจะเอาตัวแข็งไปนี่แล้วก็ล้างไว้นี่ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะโอเคกว่าปะนะแล้วก็เอาสัตว์อัญเชิญไว้แบบนี้เนาะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นทีมนี้เลยเนาะสัตว์อัญเชิญคัมภีร์เสริมแล้วก็ตัวละครเนาะโอเคปะนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับในตัวละครอินชิกินะ พอมาถึงก็เจอนารูโตะเลยว่ะนารูโตะก็มากับ skill ตัวแข็งนะอ่าแล้วก็มินาโตะนะครับมากับ skill พายุเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใส่นารูโตะได้หรือเปล่าหรือผมจะโดนอัดก่อนนะไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่าก็ เราก็ไม่ใช่แบบว่าอ่า เป็นคนที่โดนจัดการได้ง่ายๆนะ หมายถึงอินชิกินะ อืมมันตายยากเหมือนกันในตัวนี้ อ้าวโอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง นี่ นี่นี่นี่ นี่ อืมอืม หนึ่งสองสามสี่นะครับหนึ่งสองสามบึ้มบึ้ม บึ้ม นี่นะนี่นะอืม อืม โอ้โหเรียบร้อยเลยโดนนะ นี่นะเรียบร้อยนะครับโดนไปก่อนเด้นะแล้วก็ skill ตัวแข็งเขาหายไปแล้วด้วยนะอืมเมื่อกี้ถ้าผมแบบ อ่าจับเขาทันนะเนาะ เออเลือดก็ไม่น่าจะเสียเยอะขนาดนี้นะพอดีจังหวะสุดท้ายเนี่ยท่อนไม้เข้ามาพอดีนะโอเคนะแล้วคราวนี้ก็จะเป็นมินาโตะนะครับมินาโตะมากับ skill พายุใช่ไหมบึ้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 มโอ้โอ้ โอ้ โอ้โหเรียบร้อยเลยสารเชิญเข้ามาแต่ไหนอะ อือหืออือหือสารเชิญมายังไงนะครับไม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ บึ้ม นี่ นี่เนี่ย บึ้ม อืม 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 อ่าหาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย ซุบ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  ซุบซุบโอ้เรียบร้อยเลยนะทำไมเมื่อกี้ตัวมันตกพื้นวะนะผมน่าจะแบบผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงอ่ะทุกคนเพราะว่า skill พอผม warp ไปใช่ไหมมันเป็น skill ปั่นเฉยเลยนะเออมันเป็นพายุเป็น skill พายุบึ้ม นี่แหละเป็นไงล่ะโดนละโดนละโดนละโดนแล้วโดนแล้วหนึ่งสองสามนี่นะเรียบร้อยนะครับแม่ก็โดนเราไปนะคราวนี้ก็มีล้างใช่ไหมเรามีสันเชิญอยู่นะไม่เป็นไรนะครับเราจะใช้หลังจากที่เขา บึ้ม นี่นะ จุ๊บ อ่ะ นี่นะ อ่าเป็นไงล่ะเมื่อกี้กดล้างไปแล้วใช่ไหมอ่าสเกลกดล้างไปแล้วนะอ้าวโกดโกดโกดอะดิโกดอะดินี่ หนึ่งสองสามสี่บึ้ม บึ้ม บึ้ม นี่นะ อ่าเรียบร้อยนะ นี่แน่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกหนึ่ง บึ้ม บึ้มเรียบร้อยนี่แน่นะครับผมเป็นไงล่ะแน่มาโชว์วิลเลจเรานะเจอเราจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอบแรกก็อ่าค่อนข้างที่จะเห็นอินชิกิเฟี้ยวฟ้าวป่ะแต่ว่าผมก็ต้องแบบไปหัดอะไรนะ control นิดนึงนะในช่วงที่แบบว่า warp ไป warp มาอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้องแบบอ่าฝึกเพิ่มอีกนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวมาดูรอบนี้กันจะเป็นยังไงนะ ครับเราเจอซาสึเกะเอ้ยเจอซาสึเกะว่ะ เจอพี่เกะของเรานะไม่คิดว่าจะเจอนะแล้วก็เราไม่ได้เอาพี่เกะมาด้วยนะน่าจะสู้ค่อนข้างยากเลยนะแต่ว่า skill ปั่นแห้งของเราเนี่ยมันสามารถอ่าล้างเกาะพี่เกะได้นะเพราะว่ามันมีหลายฮิตมากเลยนะ บึ้ม นี่ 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 ขอเสียบหน่อยนะครับ อืม อ่าฮะ เฮ้ยชึบหนีแล้วหนีแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ skill อะไรเหรอ นี่ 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 นี่แน่เรียบร้อย โดนไม้เบสบอลเราฟาดนะ <laughs> โดนฟาดไปเป็นที่เรียบร้อยนะซาสึเกะนะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าซาสึเกะกับเพิ่มจักระเนาะ ซาสึเกะกับเพิ่มจักระผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อ่ะ จริงๆตัวมันไม่ได้เปลืองจักระเลยนะ ถ้าเราเล่นเป็นอ่ะบริหารดีๆอ่ะจักระมันแบบไม่ได้เปลืองเลยนะ ยกเว้นเราจะบ้า combo นะ เออ บึ้ม บึ้ม บึ้มอ้อ อ้าว แบบนี้ก็สวยแล้วดีครับ อืม อืม นี่นะ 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 นี่ นี่นะฮะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ บูม อ่า เอาเอาอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยโดนป่ะ โดนป่ะ อ้าว เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นตาของเราแล้วนะครับ บึ้ม อืม นี่ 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 เอ้า เวรกรรม สวยแล้วไงทุกคน นี่นะ ไม่ให้ หนี อ่า เรียบร้อยนะครับ ไม่โดน โอ้โห พลาดอ่ะ พลาดจังหวะ อ่า สุดท้ายนิดนึงนะ ที่ว่าเรา อ่า skill เขาไม่โดน เราก็ตัวเขานอนพื้นนะเนาะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆทำให้มันชินไปนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมก็ชิน แล้วผมก็คงเล่นคล่องเหมือนตัวอื่นนะ คราวนี้มินาโตะเนี่ยเขามากับสตอนใช่ไหมเมื่อกี้ผมมัวแต่พูดนะ ลืมดูเลย อ้าว อ้าว นี่แน่ อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำอะไรฮะ นี่ เอ้ย เอ้ย เอาอีกแล้ว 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 นี่ บึ้ม นี่แหละ อืม โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ พลาดอีกแล้วนะฮะ มันไม่ ไม่น่าพลาดเนาะ ไม่น่าพลาดอะนะ เราก็แบบ นี่ นี่ เอ้ย ชึบชึบบึ้ม บึ้ม บึ้ม โอ้ย ตายปะ โอ้โห เรียบร้อยเลยตายนะ เพราะว่าโดนสันเชิญเขานะ จริงๆ เมื่อกี้ถ้าผมกดตัวแข็งทัน ผมก็น่าจะแบบหนีออกมารอดนะ แต่ก็ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค มา มากันต่อ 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 ในรอบนี้นะ รอบนี้ก็เป็นรุ่นสองนะ นี่นะ อ่ะฮะโดนเรานะครับ วาร์ปมาทำไม นี่นะ เรียบร้อยนะครับสำหรับมินาโตะนะโอเคนะอ่ะก็จบไปอีกหนึ่งรอบเนาะแล้วก็เดี๋ยว รอบต่อไปเนี่ยทุกคนอยากอ่าเปลี่ยนตัวปะ อยากเปลี่ยนตัวปะนี่นะ
俺に光はない。
แบบนี้โอเคนะครับไปเลยนะเอาซาสึเกะไปเลยนะ
あるのは闇。それだけ。
ว้าวเจอ มาดาระด้วยรอบนี้ อินชิกิมันจะมีฉากพิเศษกับใครปะมันนอกจากอ่าเดี๋ยวนะนารูโตะต้องภาคโบรูโตะอะเนาะถ้าถ้าถ้าเป็นฉากพิเศษอะนะ เพราะว่าในภาค ภาคภาคอ่านารูโตะธรรมดาเนี่ยอินชิกิมันยังไม่มันยังไม่โผล่มาปะหรือว่าโผล่มาแล้ววะโผล่มานิดนึงหรือว่ายังไม่โผล่ไม่แน่ใจยังไม่โผล่หรอกมั้งเนาะโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะคราวนี้นารูโตะมา กับตัวแข็งเหมือนกัน อืม โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับจริงๆมันพุ่งอ่ะมันน่ารำคาญนะนารูโตะนะ โอเคนะครับไม่เป็นไร บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม โอ้โหเรียบร้อยนะครับโดนแบบนี้นะสัตว์อัญเชิญนะโดนสัตว์อัญเชิญนะครับเออไม่นะ รอบนี้เราจะไม่ได้โชว์อินจิกิจริงเหรอ นะครับเราจะได้โชว์ซาสึเกะใช่ไหม บึ้มบึ้ม อืม อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่า นี่ ไปแล้ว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 เอ้ยไม่โดนเรียบร้อยนะโอ้โหเราได้โชว์เฉยว่ะทุกคนเราได้ไปต่อนะได้ไปต่อนะโอ้เมื่อกี้ก็แอบใจเสียเหมือนกันนะจะไม่ได้เล่นอินชิกิแล้วนะรอบนี้คิดว่าจะได้ไปโชว์ซาสึเกะซะแหละนะครับ นี่ อืม อืม บึ้ม บึ้ม เออไม่นะเรียบร้อยเลยนะปั่นไม่โดนนะครับผมทุกคนเมื่อกี้เนี่ยถ้าปั่นแห้งโดนนะเรียบร้อยเลยอิทาจินะเสียดายมากเลยเสียดายมากเลยนะ โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะผมคิดว่าปั่นมันจะไปเร็วกว่านี้ซะอีกนะมันหมุนช้ามากเลย อ่ารอบนี้ก็จะเป็นซาสึเกะแล้วแหละนะครับ
兄さんが守りたかったもの。
ตัวโหดเลยเนี่ยตัวโหดเลยนะเนี่ย บึ้มบึ้มนะครับ อะ นี่นะ นี่แน่นะครับผมถ้าอยากชนะก็สั่นเชิญเลยนะเมื่อกี้นะอ่าหมายถึงว่าฝั่งเขานะแต่ว่าเขาไม่มีอะไรแล้วไงทั้ง skill หนึ่ง skill สองคัมภีร์เสริมเขาก็ไม่มีแล้วนะครับดังนั้นเขาจะสู้ผมได้ก็คือตีธรรมดาอย่างเดียวไม่ก็ใช้สารเชิญเนาะ
失せろ。踏み込みが足りん。
ไอ้ เดี๋ยวดิเอาเพิ่มจักระมาเหรอ
終わらせてやろう。
ว่าแล้วไง
潰してやろう。
บึ้ม บึ้มอ่ะเรียบร้อยเลย
お前もな。
นี่นะ อ่าอ่า อ่า
目障りだ。
เอาดิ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  บึ้ม อืมอืม อ่า บึ้มบึ้มบึ้มนะครับนี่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  นี่นะ นี่นะ
使うか。
โอเคนะเฮ้ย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 ห้าสี่สามสอง
何をしている。
เออเราชนะนะครับผมเลือดเราเหลือเยอะกว่าโอ้โหเมื่อกี้กำลังลุ้นเลือดเลยไม่รู้ว่าเขาจะกด ulti หรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับโอเคก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะรอบนี้โอเค เดี๋ยวไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยเมื่อกี้กำลังมันกับอินชิกินะพอเล่นไปเล่นมาแล้วตัวมันรู้สึกว่าเล่นได้ skill ได้เยอะดีมันสะใจดีนะครับโอเคไปกันต่อนะ โอ้ยรอบนี้เรามาเจอโอบิโตะวะ อ่าใช้หน้ากากนะครับผมอ่ามันมีหลายชื่อจริงๆผมก็เรียกสับสนเหมือนกันโอบิโตะใช้หน้ากากกันเนี่ยแล้วก็ไรคางเงะแล้วก็โอบิโตะโอบิโตะตัวสุดท้ายเนี่ยผมรำคาญมากเลยนะไม่น่ามาเจอมันเลยนะโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองสู้ดูนะแล้วก็ไอตัวนี้มันเอาล้างมาด้วยตัวแรกอะดินะคราวนี้ก็น่า น่าจะ ไม่คิดว่าอยากจะสู้ยากเลยเฮ้ย ไม่ยากแล้วมั้งเนี่ย นี่ เอาเป็นกรรม บึ้ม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  เดี๋ยวก่อนทำไมกด skill ไม่ติด อ๋ออ๋อ อ่ามามา อืม อืม อ่าฮะเรียบร้อยนะครับมันมุดไปอีกมิติหนึ่งไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย บึ้ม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  อืม นี่นะโดนเราหน่อยเป็นไงฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันกดอีโมจิรัวแบบนั้นได้อะผมอยากทำเป็นจังเลยนะครับจริงๆในคอมผมก็ มันตั้งได้แล้วแต่ว่าผมทำไม่เป็นนะ <laughs> มันกดแบบรัวๆเลยอะ <laughs> มึนมากแบบมึนจัดอะ นี่แน่เป็นไงล่ะฮะ โดนเรานะครับ อืม อืม บึ้ม นี่นะนะครับผม บึ้ม บึ้ม อืม ขออันติหน่อยนะครับ โอ้โห เห็นนะ บุ้ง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  เอ้า แล้วทำไมมันไม่ได้สักทีอ่ะ เอ้า เฮ้ย ตายเฉยเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เมื่อกี้มันฟันไม่โดนไม่ใช่เหรอ หรือว่ามาพอมันฟันปุ๊บมันมายืนอยู่ใกล้ๆผมแล้วมันโดนในจังหวะสุดท้ายพอดีนะครับ นะ จริงๆมันหลบไปได้นะเมื่อกี้เนี่ย มันกดท่อนไม้หลบผมนะ แล้วเอา มาช่างมันผมก็ไม่ไม่รู้ไม่รู้จะหาคำตอบยังไง แต่ว่าก็คือเราได้อะแค่นั้นเลย บึ้ม อ่าฮะ เรียบร้อยนะครับ บึ้ม บึ้ม ไปเราไปเราไปเราเร็วเร็วเร็ว เอ้ย มันยังมีไอ้นี่อีกเหรอ ถามจริงเหอะ นี่แน่บึ้ม บึ้ม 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 นี่แน่ นี่แน่ นี่ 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 อ้าว เวรกรรมละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมทำอะไรไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้ <laughs> งงตัวเองว่ะ ไม่เข้าใจตัวเองเลยนะครับ ทำอะไรลงไปก็ไม่รู้นะ โอ้โห กดมั่วไปหมดจริงๆ บางทีมันเห็นช็อตเฟี้ยวๆอ่ะ ผมไม่ได้ทำทำได้โดยที่ว่าผมใช้ความสามารถนะ มันฟุกอ่ะ บางทีมันแบบฟุกได้นะครับผม เออ อยู่ๆมันก็แบบ อุ้ย ได้เฉยเลยวะทำไม
叶えるために俺は、
แล้วก็รอบต่อไปก็จะไม่ได้แหละ
まずはおかげの座からだ。
อะไร นี่แน่ อ่าอ่า นี่แน่ นี่แน่ โดนนะ โดนฟันไปสิทีนึง ชัวร์ โอ้บึ้มบึ้มบึ้ม อืม เรียบร้อย ดูดิ ดูดิ ดูอีโมจิเขาดิ กดรัวๆเลยอะ <laughs> ผมก็อยากทำเป็นนะ แต่แบบจริงๆทำไม่เป็นอะ เออ อยากตั้งค่าเป็นนะ จะเอาไปกดรัวๆใส่คนจีนซะหน่อย แล้วก็เวลาเล่นกับคนดูก็จะเอากดรัวๆแบบนี้ใส่นะครับ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เดี๋ยวรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วทุกคนนะ ก็อาจจะเห็นอิชิกิรอบ้างไม่รอบ้างก็ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ รอบนี้เราก็เจอมินาโตะนะครับผม แล้วก็เจอนารุโตะ นารุโตะ โอ้โห แก๊งหัวทองเลยปะเนี่ยนะครับ มากับล้างเพิ่มจักระแล้วก็ตัวแข็งอยู่ตัวสุดท้ายนะ โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปจัดการมินาโตะกันก่อนเลยนะครับ ไอตัวแรกนี่แหละนะฮะ ก็คิดว่าคง ลำบากหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะอ๋อฮะ โอเค มาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะดูว่าเขาจะเล่นมาเชิงไหนนะ ผมจะพุ่งไปก่อนเลยนะ พุ่งไปพุ่ง บึ้มนี่นะ บึ้มบึ้ม อืม บึ้ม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 นี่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  อืมอืมแล้วก็แบบนี้นะครับปั๊บ ปั๊บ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 ซึบซึบดึมดึมดึม ดึม อ่าอ่า อ่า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  ซึบ มาดิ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 มือดึบดึบดึบ ดึม นี่นะนะครับโอ้โหมั่วไปหมดเลยวะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เขาก็มั่วผมก็มั่วเว้ยจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะผมแบบ จังหวะเพี้ยวๆมันไม่ได้เล่นแบบได้นะจริงๆคือมันไม่ได้แบบมันมั่ว บึ้ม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 อ่าแปลงแปลงเป็นโหมดเซียนไม่ทันอะดิแปลงเป็นโหมดเซียนไม่ทันอะดิ นี่แน่นี่แน่หนึ่งสองสามสี่ บึ๊บบึ๊บบึ๊บ นี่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  เอาละถึงตาเราแล้ววะ อู้บึ้มบึ้มบึ้มเอาแล้วเขาไปไหนอะ เขาหายทุกคน บึ้มบึ้ม นี่นะครับโอ้โหเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวมากทุกคนไม่คิดเลยว่าจะแบบทำได้ขนาดนี้นะครับโอ้โห หลบทั้งอันติได้ทั้งทำอะไรได้แม่มันจะเกินไปหรือเปล่านะเราเนี่ยโอเคมาตอนนี้ละมันอย่าเพิ่งดีใจไปไอตัวสุดท้ายน่ารำคาญแน่นอนนะครับ อืม อืม บึ้มบึ้มบึ้ม อืม บึ้ม เออมันไม่มี skill เล่นแล้วทุกคนเมื่อกี้เนี่ยกระโดดแล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วยเพราะว่าเรากระโดดไปแล้ว เออจะเก็บสามก็ไม่ได้นะโอ้โหไม่ได้เลยเสียดายอะถ้าเราแบบกระโดดอยู่แล้วแบบหลบ skill สองมันทัดได้นะแล้วเราก็กดสารเชิญปั๊บแล้วเขาก็โดนสารเชิญเราตีนะแล้วก็เราก็ใส่ทั้งสอง skill แล้วก็กด ulti ปิดสวยๆ นะไอภาพที่ เราคิดมันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ย <laughs> ความเป็นจริงมันคนละแบบนะ โอเคฮะ
以外のものは切り捨てる。
นี่นะเป็นไงล่ะโดนแล้วดิโดนแล้วดิมาดิ อืม ไม่ได้ ผมไม่ได้ทำแบบนี้เว้ย ผมจะกด skill หนึ่งแล้วผมจะกด ulti ให้มันแบบได้ฉากพิเศษ เฮ้ยซาสึเกะนะซาสึเกะนะ เรายังไม่ชินอีกเหรอเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผม skill หนึ่งใช่ป่ะ แล้วผมอ่ะจะกด ulti ค้าง แต่ลืมไปว่าถ้ากด skill หนึ่งปุ๊บแล้วกด ulti อ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห เราเนี่ยนะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย โอเคไม่เป็นไรนะ อดเห็นฉากพิเศษเท่ๆกับนารูโตะเลยนะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะโอเคนะครับสำหรับอ่าวิดีโอการเล่นอิชิกิวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมจนจบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมในอนาคตและก็ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับอาจจะเป็นวิดีโออะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย